อีกเรื่องหนึ่งที่ควรจะต้อง คุยกันในเรื่องของ Logic Gate ชื่อมันก็บอกนะว่า Logic Gate Gate แปลว่าประตู เพราะฉะนั้นหน้าที่หนึ่งของตัว Logic Gate โดยเฉพาะ Basic สองตัวของเราก็คือ and กับ or อย่างที่ผมเขียนเนี้ย มันคือทำหน้าที่เป็นประตูในการกั้นสัญญาณ หรือปล่อยสัญญาณให้เข้าสู่วงจรของเราได้ เหมือนกับเป็นสวิตช์ ดีๆนี้เอง อ่ะสมมุติแล้วกันว่า X ตัวนี้อาจจะเป็นเซนเซอร์ จากตัวอย่างในคลิปที่แล้วที่เราคุยกันเรื่องเซนเซอร์ถูกไหม smoke detector ส่งสัญญาณเข้ามา คราวนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณอยากจะปิด ปิดเซนเซอร์ไม่ต้องทำงานแล้วไม่ต้องส่งสัญญาณมาให้ฉัน ถามว่าคุณจะปิดมันยังไง อ๋อง่ายมากคุณก็อาจจะต้องเดินไปที่ตรงนั้นแล้วก็ไปปิดสวิตช์ของเซนเซอร์ถูกปะหรือก็ตัดไฟมันทิ้งซะ แต่มันก็ดูยุ่งยากไปหน่อยใช่ไหมจริงๆแล้วคุณสามารถเอาตัว Basic Logic Gate อะทำหน้าที่เป็นสวิตช์ได้ อ่ะสมมุติว่า X ตัวนี้เป็นเซนเซอร์อะไรสักอย่างหนึ่งหรือ เป็นส่วนที่จะเป็น Input เข้ามาสู่วงจรของเรา ฝั่งตรงนี้คือวงจร มี AND gate ตัวนี้มาคั่น ที่เดี๋ยวเราจะใช้ AND gate ตัวนี้เป็นเหมือนสวิตช์ อ่ะเพราะฉะนั้นตัว X ก็จะส่งสัญญาณ ไม่รู้แหละ แล้วแต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์อะไร อย่างเช่นเป็นเซนเซอร์ มันก็จะส่งสัญญาณว่ามัน detect อะไรได้ มันก็ส่งสัญญาณเข้ามา ถ้ามันเอาเข้า AND gate คุณรู้ว่าถ้า AND gate แล้วขานี้ คุณต่อกับ เลขศูนย์ เกิดอะไรขึ้น คุณรู้ว่าศูนย์ and อะไรได้แน่นอนคือได้อะไร ได้ศูนย์ถูกปะ นั่นก็แปลว่าสัญญาณ x จะเปลี่ยนไปเป็นยังไงก็ไม่รู้แหละ แต่สุดท้ายคุณเอาสัญญาณ x มา and กับศูนย์ผลลัพธ์ได้ที่ได้ก็คือศูนย์ นั่นก็แปลว่าตอนนี้คุณกำลังปิดสัญญาณ x อยู่ถูกปะ เพราะฉะนั้นในทางตรงข้ามถ้าคุณเปลี่ยนจากสัญตรงนี้ให้เป็นเลขหนึ่ง คุณรู้ว่าหนึ่ง and อะไรได้ตัวนั้น ถูกไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้แทนที่จะเป็นศูนย์มันก็ถูกเปลี่ยนมาเป็นอะไร อ่าเป็น x แทนแล้วก็คุณก็เอา x ไปใช้ต่อในวงจรได้ตามปกติ เห็นเปล่าว่า AND gate หนึ่งตัวง่ายๆแบบนี้ สามารถทำเป็นสวิตช์ในการจะปล่อยหรือไม่ปล่อยสัญญาณได้ แต่คราวนี้มันมีปัญหานิดนึงก็คือ เมื่อกี้จำเรื่อง active high active low ได้ใช่ไหม ถ้าเกิดคุณใช้ AND gate แล้วอยากปิด อยากปิดก็คือแปลว่าคุณจ่ายตรงนี้เป็นศูนย์ถูกปะ อ่าคุณอยากปิดสัญญาณจ่ายตรงนี้เป็นศูนย์ ผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ ถ้าเกิด active high ไม่มีปัญหา ใช่ไม่มีปัญหา เพราะคุณก็จ่ายศูนย์เข้าไปก็แปลว่าไม่ active ถูกปะ ถ้าเกิดตรงนี้ต้องการ active high ตราบใดที่คุณส่งศูนย์เข้าไปแปลว่ามันไม่ active โอเค แต่ถ้าเกิดวงจรคุณตรงนี้เป็น active low อะ เกิดอะไรขึ้นถ้าคุณจ่ายศูนย์เข้า AND gate อีนี่ก็ออกศูนย์ตลอดดิ ถูกไหมออกศูนย์ตลอด active low เกิดอะไรขึ้น อ้าว active ตลอดเลย เซนเซอร์ทำงานตลอดป่ะ เปล่าทั้งที่ตอนนี้คุณปิดวงจรอยู่ถูกไหม เพราะฉะนั้นเห็นไหมว่าถ้าเกิดวงจรเป็น active low เมื่อไหร่เขาก็จะเปลี่ยนมาใช้ตัวข้างล่าง ก็คือ OR gate คอนเซปต์เหมือนเดิม อ่ะ สมมติ x ตัวนี้ เป็นเซนเซอร์ แล้วผมเขียนแบบนี้ มีกลมๆอยู่ที่เซนเซอร์เกิดอะไรขึ้น อ่า active low ถูกป่ะ active low active low แปลว่าอะไร แปลว่าทำงานที่ศูนย์ ไม่ทำงานที่หนึ่งถูกไหมนี่คือ active low นั่นก็แปลว่าถ้าเกิดเซนเซอร์ไม่ทำงานก็คือ detect ควันไม่ได้ มันจะส่งอะไรมา มันจะส่งหนึ่งมาถูกปะ อ่า แต่ไม่ได้ดาม detect ควันได้ มันส่งอะไรมา มันจะส่งศูนย์มาถูกปะเรียกอย่างนี้เรียก active low เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากปิด ปิดก็คือไม่ทำงาน เซนเซอร์นี้ไม่ต้องทำงานปิดไปเลย คุณควรจะปิดให้มันอยู่สถานะไหน คุณควรจะปิดให้อยู่สถานะศูนย์หรือคุณจะปิดให้อยู่สถานะหนึ่ง มันก็ควรจะถูกปิดให้อยู่สถานะหนึ่งถูกปะเพราะนี่ไม่ active low ไม่ทำงานมันคือหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณควรจ่ายหนึ่งเข้าที่อะไร เข้าที่ OR gate เพราะคุณรู้ว่าหนึ่ง OR อะไรได้ หนึ่งเสมอ ถูกปะเพราะฉะนั้นคุณเอาหนึ่งไปใช้ก็รู้ว่า OR ไม่ทำงานปิดไปเลย แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณจ่าย OR gate ตรงนี้เป็นศูนย์ ผลลัพธ์ที่ต้องได้ตรงนี้เป็นอะไร อ่าผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้ก็จะกลายเป็น x ถูกปะ x หลุดไปได้แล้ว แล้วก็วงจรคุณก็เอา x ไปใช้ต่อในฐานะที่มันเป็น active อะไร active low เพราะฉะนั้น and กับ or เนี่ยเป็น gate ได้ใช่ แต่เพียงแค่ว่าคุณอาจต้องดูนิดนึงว่าคุณสถานการณ์นี้คุณใช้ and หรือสถานการณ์นี้คุณใช้ or ขึ้นอยู่กับอะไร การปิดสัญญาณของคุณเนี่ย คุณปิดที่ศูนย์ไม่ทำงานที่ศูนย์หรือไม่ทำงานที่หนึ่ง เห็นป่ะมันแตกต่างกันเพราะฉะนั้นเลือกใช้ให้ถูก การใช้ and กับใช้ or เลือกใช้ให้ถูกว่าตัวสัญญาณคุณไม่ทำงานที่ศูนย์หรือไม่ทำงานที่หนึ่งอ่าระวังให้ดีแล้วกัน แต่คราวนี้ถ้าเกิดคุณจะใช้ตัวอื่นได้ไหมใช้ NAND กับ NOR ได้ไหม อ่าใช้ NAND กับ NOR ในการเป็นสัญตัวปิดสัญญาณได้ป่ะ คำตอบก็คือได้ ได้เหมือนกันเลย NAND กับ NOR หลักการเดียวกันแต่เพียงแค่ว่าเนื่องจากมันเป็น NAND กับ NOR มันมีอะไรโผล่อยู่ ใช่ มันมี not โผล่อยู่ นั่นก็แปลว่าสัญญาณที่ผ่านจาก NAND กับ NOR จะกลับด้านกับ input ซึ่งนันนึกอย่างนี้ทำไมฉันต้องการสัญญาณกลับด้าน เออ อ่ะเดี๋ยวเรียนไปเดี๋ยวคุณจะรู้เองว่าบางครั้งเราต้องการสัญญาณกลับด้าน โดยเฉพาะเดี๋ยวคุณจะเจอในสัปดาห์เรื่องของพวก arithmetic logic อย่างเช่นพวกวงจรบวกเลข ซึ่งเดี๋ยวอาจจะต้องมีการกลับค่า โดยเฉพาะเวลาคุณทำเลขลบ กลับค่าคือยังไง คือ not ถูกปะอ่าอาจจะมีประโยชน์นะ ตรงนั้นมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าคุณควรจะใช้ NAND กับ NOR ณสถานการณ์ไหน ต้องการปล่อยสัญญาณและอะไรด้วย กลับค่าด้วยไหม หรือคุณต้องการปล่อยสัญญาณไปตรงๆ ไม่ต้องการกลับค่า แต่ถ้าเกิดปล่อยสัญญาณไปตรงๆอ่าสังเกตให้ดีว่าสัญญาณของคุณเนี่ย active เนี่ยมัน active ที่หนึ่งหรือ active ที่ศูนย์ซึ่งจะส่งผลต่อการเลือก AND หรือ OR gate ในการที่จะปิดหรือเปิดสัญญาณของในวงจรดิจิตอลของคุณ เอาแหละ และนี่เรื่องนี้ก็คือเรื่องของ enable แล้วก็ disable อ่ะเลือกตัว gate ให้ถูกในการเปิดแล้วก็ปิดสัญญาณ โดยการดูเรื่อง active high กับ active low ด้วยแล้วกันนะครับ